เรียกมาทุกช่องเลย YouTube อะ
มีรถตู้มาวนเนี่ยครับวันนี้ทั้งวันนะครับเนี่ย
คือบ่อุ้มมาโลด
<coughs>
รถอันนี้เวียนตั้งแต่เช้าเลยนะ
น้ำมันหลายน้ำมันหลาย
มันหลาย
อืม
โอ้ยน้ำมันหลายแล้วมันคือ มันหลายก็แบ่งมา
แบ่งมาให้ในนะเด้อ
คอยพวกมีน้ำมัน เข็มแดงมา3 มือแล้ว
เขาโชว์รถเขาโชว์รถ
คุณจะมาถ่ายแถวนี้คุณต้องมาขออนุญาตผมก่อน
เขามาโชว์รถตั้งแต่เช้า
ถ้าผมไม่อนุญาตคุณห้ามถ่ายเด็ดขาดผมฟ้องคุณแน่
มาถ่ายแล้วลุง
ฮะ
มาโชว์รถแล้วโดมเดิม
อ๋อ
ติดบ้านเจ้าแล้วโดมตั้งแต่ตี 4
ปล่อยเขาเถอะนั่นน่ะ ใครถ่ายไม่ได้รับอนุญาตเลยถ้ามีภาพเผยแผ่ไปสาธารณะผมก็เล่นหมดแหละ
ไม่ได้ขออนุญาต
คุณไม่ได้ขออนุญาตผมเลยแม้แต่คำเดียว
ถูกต้อง ไม่กล่าวเพราะว่าฉันอยากขโมยค่ะ
ไม่ได้คุณมาถ่ายแล้วคุณไปเผยแผ่ทั่วโลก
ใช่ตั้งแต่เช้าเลยนะตั้งแต่เช้าเลยตอนที่ย่าใส่บาตรหน้าบ้านก็เวียน
บ้านพ่อยังอยู่นะลูก
มันต้องมีพันธสัญญา คุณไม่อยากจะถ่ายคุณก็ถ่ายไม่ได้
คันนี้เลย
โอ้ย
ว่า <laughs> เสียชัดหรือเปล่าเนี่ย หนาก็เสียชัดเลย
มาเสียชัดมาวันนี้ จริง โอนไวนะมาเสียชัดมาบอกเวที
นี่เดี๋ยวยายลองยืนยันนะว่าเสียชัด
เวทีอยู่บ้านยายเหรอ
เออก็เขา
เสียช่วยโอนช้า
บอก
นี่เลยเสียชัดเนี่ยหมวกแดงๆเนี่ย
ที่มาตั้งเวที
ถอดหมวกมั้งเนี่ย
ยายถามว่าเวทีอะไรคะ เวทีเขาจะมาทำเดอะซีดี
เดอะซีรี
เพลงคือหยัง หนังบอก
เดอะซีรีส์
ซีรีส์เป็นหนัง
เป็นหนังไหมเนาะ
ครับหนัง
เขาจะมาวันนี้เนาะ เขาบอกยายยายบอกเรายายเวทีคือใหญ่
วันนี้น่าจะทั้งวันน่ะรถวิ่งวนอยู่นี่ทั้งวันน่ะดูท่าแล้ว
ติดหัวกระไดบ้านยายเลยบ้านเก่านะ
โอ้โห
ไปครับให้แอดมินน่ะมีมากี่คนน่ะแอดมินน่ะ เออเอารถไปน่ะ เอารถไป
คือว่าแน่นขับได้ป่ะ
บ้ารถอีซูเอา ใคร
เอาย้ายครับเป็นบ่
เว้ยมันเป็นกระไปด้วย
เศร้าในเดือนแล้วไปที่ส้นอะไรเลย
เจ้าจักคอยว่าเราเหลื่อมอยู่
อันนี้มาคืออะไรเนี่ยอันนี้คือมาคืออะไรเนี่ย
หมูบ่ได้อื้อเด้อมื้อนี้
มาคืออีหลีเด้อเนี่ย
คือหยังล่ะ
สำลีอัดกับมันบ่อยู่ดอก
คือเสียเนี่ยเนาะ
FC บอกว่า
กล่องมัน
ขายายเลยตาถาว่ะเพราะว่ายายนี่ได้ยินเสียงเพลงบ่ได้โอ้คอยก็คืออังอยู่คอยสิไปล็อกเฮือนคอยปูนคอยก็สิอยู่ข้างในคอยสิเต้นข้างในเห็นตัว
<laughs>
ยากจังมันยากนี่
ยืมเสียงเพลงเขาบ่
ยืมเสียงเพลงเขาเต้นอยู่
ยืมเสียงเพลงเขาเต้น
ไล่สดพร้อมเลยพี่แม่
ไล่สดพร้อมสักวันบ่ติดนะมาเขาเฮ็ดสดบ่ติดหรอก
บ่ติดดอก
เขาเฮ็ดสด
แล้วผู้ใหญ่อยู่ไหน
ฮะ
เขาไปขออนุญาตผู้ใหญ่เลย
เขาแจ้งผู้ใหญ่ซื้อแต่ว่าการเป็นโดนพอผู้ใหญ่บ่มีสิทธิอนุญาต
ถูกต้องต้องอุทยานนะ
เพราะว่าอันนี้เป็นพื้นที่ป่าไม้นะครับ แค่แจ้งให้รับทราบเฉยๆแล้วผู้ใหญ่ก็ยังไม่ได้แจ้งให้ทางเจ้าของพื้นคนที่ครอบครองลูก
โอ้ผู้ใหญ่เขาบอกว่านี่
พี่พอลลี่เขาเคยบอกครั้งหนึ่งเลยเด้
ให้เขานะไปอนุญาตผมทำไมเราว่านะนี่
พี่พอลลี่เคยบอกครั้งหนึ่งเลยได้ว่าไม่อนุญาตให้โดนบิน
ใช่
บนพื้นที่แกเคยพูดอยู่นะ
ใช่ใช่
ออกคลิปอยู่นะ
เออ
พี่พอลลี่ไม่อนุญาตนะ
เอาเลี้ยวเข้าบ้านซอป่ะเนี่ย
นั่นเข้าบ้านประโชเลย
ใน <laughs> พื้นที่ของในของพื้นที่พี่บอลลี่เข้ามา
โทรหาผู้ใหญ่นิ่มดิ
ไม่เขาก็คิดว่า
เขามีหนังสืออะไรยังไงมา หาผู้ใหญ่อะ
เป็นอุทยานเขาอาจจะว่าไป
โทรไปก็ได้โทรถามก็ได้
มันอาจจะเป็น
เราไปสอดส่องไป
เดี๋ยวผมว่าจะพาแอดมินไปส่งของ
ไปส่องก่อนคือแต่ถ้ามันกินข้าวโอเคนะ
พอดีมีรถตู้นะครับ
ถ้าไม่กินข้าวคือไม่มีปัญหา
กองถ่าย
แต่ถ้ามานอกเหนือจากข้าวมาขายโน่นขายนี่ข้างหลังก็คงจะ
คือขึ้นป้ายไว้อยู่นะ
คงจะไม่ได้ครับจะต้องไปฝึกที่นี่
อ๋อป้ายแดงๆอ่ะเนาะพื้นที่ส่วนบุคคลเนี่ย
ติดไว้แล้ว
ส่องดูก่อนส่องดูก่อนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขากินข้าวหรือเปล่าก็มีรถตู้กองถ่ายเนาะ
ครับจะมาทำซีรีส์
พูดถึงนะต่างคนต่างอยู่ผมว่าก็เจ๋วอยู่นะเขาก็คนเปี้ยนคนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะกินข้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจนำทีมโดยจ่าเอ็มนะฮะหน่วยกล้าของเรา FC
เดี๋ยวเราตามไปดูนะ
อ้าวพี่พิรวันทำหน้าตกใจนะครับตอนนี้
เตรียมตัวจะ
ใช่
อะไรกันนะทำไมเดินสามสายสามทหารเสือโน่นนี่นั่น
ดูมาจากผมกัน
สายลับสายลับแล้วเอ็มไทยอย่าเข้ามาใกล้นะ
คุณขายหรือเปล่า
อยู่ร้านอยู่ร้าน
ดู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 
เดี๋ยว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 ขอคุยหน่อย พอดีว่า อ่ะกล้องไม่มา
ครับ
พอดีว่าเมื่อวานคุณหายไป
ครับ
1 วัน แล้ว FC ก็ทักมาในช่องเสือพาไปทั้งหมด 42,566 ข้อความ
โอ้โห
ว่าชัยชาแนลหายไปไหน
ครับ
คอยทีคอยทีเมื่อกี้
จำไม่ได้
นี่นะป้าย ไปถามเอาพี่พาไปถาม พี่สวัสดีครับ ทำอะไรครับพี่ อ๋อ มากินข้าวเหรอครับ
ทำมากินข้าว
อืม ทีมละครมากินข้าว ทีมถ่ายหนังนะครับ ตั้มมาเลยครับ พี่ตั้ม โอ้หนวดเฟิ่มหวานตีใหญ่นะ
ปั่นโจร มันจะตื่นมันจะยาวออกมาบ้าน
อ่า ใส่กรีดยางโชว์ด้วยว่ากรีดยางเป็นไง
เป็นยุติ
เห็นว่ามันเป็นเนี่ยนะ
พอกรีดยางเป็นเหรอ ยิงอ่ะ
นี่นะครับ ก็เมื่อกี้ก็เข้าไปถามแล้วนะครับ เป็น ทีมถ่ายละครเข้ามากินข้าวนะครับ
เดี๋ยวไม่กินข้าว
อืม
เขาขี้มันดูแท้
<laughs> ว่ากันไปมอมอแม่แม่เนี่ยเอา
นั่นแหละเฮาสิได้มีคอนเทนต์เฮ็ด
<laughs> เบิดมือแล้ววันนี้
เบิดมือแล้วคนมาอยู่นี่แหละ
แต่ว่าให้ลุงมาอยู่เฉยๆจะไม่ต้องไปเล่าอีสันคือเขียวมันเออ
มันกินข้าวนะ
มานี่เลยครับผม
ไม่อนุญาตให้ถ่ายองค์ปู่ปาริจิตเด้อ บอกผู้ใหญ่เลยทั้งฝั่งบ้านผมห้ามถ่ายห้ามมีภาพหลุดออกไปเลย
ขอให้ช่างพงเป็นดาราตัวประกอบ
ฝั่งบ้านผม